เดี๋ยวสวัสดีครับ เดี๋ยวกลับมาลองนะครับ กดรับสิทธิ์นะครับ ในแอปเป๋าตังค์อ้าวชิบหาย หลุดอีกแล้วอ่ะได้นะครับ แอปเป๋าตังค์อย่าลืมอัปเดตกันด้วยนะครับ เราชนะนะครับ คนที่ใช้คนละครึ่งกับเราเที่ยวด้วยกันเนี่ยสามารถอ่าเขาจะประกาศอยู่แล้วว่าเมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วที่ว่าใครได้รับสิทธิ์บ้างนะครับ เราชนะเงิน เจ็ดพัน บาทนะครับ เมื่อเราเข้าแอปเป๋าตังค์นะครับ G Wallet จะเปลี่ยนเป็นรูปแบบนี้นะครับ ถ้ายังไม่เปลี่ยนเป็นรูปสีแบบนี้ให้ไปอัปเดตใน Play Store หรืออ่าของ Apple Store ก่อนนะครับ จิ้มเข้าไปนะครับที่ G Wallet เนี่ยเจอแล้วนะครับ แล้วก็กดใช้สิทธิ์นะครับ ก็กดตกตกลงนะครับ ยินยอมจังหวัดไหนกทมครับ เราปัจจุบันเราอยู่ที่นี่นะครับ ไม่สามารถใช้สิทธิ์เราชนะได้ในเวลานี้ สิทธิ์โครงการเราชนะสามารถใช้ได้ตั้งแต่วันที่ สิบแปด อ๋อ ตกลง งั้นแสดงว่าเราเราเราลงเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าเราต้องจองว่าเราอยู่จังหวัดไหน งั้นแสดงว่าอย่างนี้ ถ้าเราอยู่จังหวัดอื่น แสดงว่าอันนี้มันใช้จังหวัดอื่นไม่ได้หรือเปล่า หรือยังไงไม่แน่ใจนะครับ อันนี้แค่นี้เองนะครับ ลงทะเบียนเรียบร้อยนะครับ สวัสดีครับ